เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อเบนศิลปินหนุ่มผู้มีความฝันกำลังเผชิญหน้ากับการเลิกราครั้งใหญ่หลังจากคบกับซูซี่แฟนสาวคนแรกของเขามานานกว่าสองปีซูซี่ไม่เพียงแต่ตะโกนออกมาด้วยความโกรธแต่เธอยังเริ่มขว้างปาสิ่งของใส่เขาขณะที่เบนยืนนิ่งไม่ตอบโต้อะไรกลับไปเขารู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์ของเขาถึงได้จบลงแบบนี้เบนควรจะทุ่มสมาธิให้กับปีสุดท้ายของเขาในมหาวิทยาลัยแต่เขากลับหมกมุ่นอยู่แต่กับการเลิกลาซ้ำร้ายยังต้องเห็นซูซี่ไปจีบผู้ชายคนใหม่ในช่วงพักกลางวันมันทำให้เบนเริ่มสงสัยว่าเธอคงจะนอกใจเขาอยู่ก่อนแล้วเบนได้ระบายเรื่องนี้ให้ชอนเพื่อนสนิทของเขาฟังชอนเสนอว่าเบนควรจะหาแฟนใหม่เพื่อเยียวยาหัวใจแต่เบนก็ไม่ค่อยมั่นใจกับคำแนะนำของเขานักเพราะชอนเองก็มักจะโชคร้ายเรื่องผู้หญิงอยู่เสมอในคาบเรียนศิลปะเบนเลือกจะวาดรูปเพื่อนนักเรียนแทนที่จะวาดตามแบบที่ครูมอบหมายทำให้เบนถูกคุณครูตำหนิการใช้ชีวิตในหอนักศึกษาที่มีเพื่อนวัยเดียวกันกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนทำให้ทุกคืนเบนต้องฟังเสียงอึกทึกจากกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นจนเขาไม่สามารถข่มตาหลับได้คืนหนึ่งเบนตัดสินใจโทรหาซูซี่กลางดึกเพื่อขอคืนดีกับเธอแต่ซูซี่กลับตอบปฏิเสธพร้อมกับพูดถึงแฟนคนใหม่ให้ฟังนั่นทำให้เบนยิ่งรู้สึกเศร้าไปกว่าเดิมเบนยังคงนอนไม่หลับเขานั่งดูรูปถ่ายเก่าๆและคิดว่าจะเผามันทิ้งแต่เบนก็ทำใจไม่ได้เมื่อเวลาผ่านไปอาการนอนไม่หลับของเบนก็รุนแรงขึ้นเขาลองทุกวิถีทางเพื่อทำให้ตัวเองนอนแต่ก็ไม่มีวิธีไหนที่ได้ผลแม้ว่าเขาจะพยายามทำกิจกรรมต่างๆให้ตัวเองดูยุ่งแต่ความคิดของเบนยังคงวนเวียนอยู่แต่เรื่องของซูซี่คืนหนึ่งขณะที่เบนไปซื้อของว่างที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเห็นว่าทางร้านกำลังรับสมัครพนักงานกะกลางคืนเบนจึงตัดสินใจกรอกใบสมัครไปแม้ระหว่างสัมภาษณ์เบนจะมีอาการเหม่อลอยแต่เขาก็ยังได้ทำงานนี้อยู่ดีงานใหม่นี้เป็นโอกาสให้เบนได้ใช้เวลาที่เขานอนไม่หลับในการหาเงินเพื่อนร่วมงานของเบนมีชื่อว่าชารอนเธอเป็นแคชเชียร์สาวนิสัยดีและให้การต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นคืนหนึ่งชารอนมาทำงานสายและโดนเจนกินซึ่งเป็นเจ้านายดุเสียงดังแต่เบนก็สังเกตว่าเจนกินดูจะมือไวเกินไปหน่อยกับชารอนงานนี้ค่อนข้างเป็นงานที่น่าเบื่อสำหรับเบนเขามักจะใจลอยมองดูลูกค้าในร้านจนเจนกินต้องเข้ามาตำหนิเขาอยู่บ่อยครั้งชารอนมักจะเอาเทปกาวมาแปะไว้ที่นาฬิกาของเธอและพยายามไม่มองนาฬิกาในร้านเพราะเธอรู้สึกว่าเวลาจ้องมองนาฬิกาเวลานั้นมักจะเดินช้าลงเพื่อนร่วมงานอีกคนมีชื่อว่าแบรี่เขาเป็นชายหนุ่มที่เคยโด่งดังในอินเทอร์เน็ตจากวิดีโอขี่จักรยานของเขานับตั้งแต่นั้นมาแบรี่ก็มักจะใช้เวลาอยู่ในร้านโดยการขี่สกูตเตอร์แบรี่กับแมทรับผิดชอบในแผนกขายเนื้อและมักจะชอบเล่นมุกตลกที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับสินค้าในร้านพวกเขายังชอบแกล้งลูกค้าอยู่เป็นประจำเช่นการเอาขวดแชมพูที่ดูทะลึ่งใส่ลงไปในตะกร้าของผู้หญิงเพื่อดูว่าพวกเธอจะซื้อมันไปหรือไม่คืนหนึ่งในขณะที่เจนกินไม่อยู่แบรี่กับแมทพยายามจัดการแข่งสกูตเตอร์ขึ้นมาในร้านแต่สุดท้ายก็ไปชนกับรถเข็นของลูกค้าผู้หญิงเข้าอย่างจังเวลาผ่านไปสองสัปดาห์เบนรู้สึกว่า ตัวเองติดอยู่ในกิจวัตรที่น่าเบื่อ เขาพยายามหาวิธีให้ตัวเองรู้สึกว่าเวลา แปด ชั่วโมงในการทำงานของเขานั้นสั้นลง เบนเริ่มจินตนาการว่าตัวเองมีพลังหยุดเวลาเหมือนการกดรีโมท เขาฝันถึงการเดินไปท่ามกลางลูกค้าโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น และแอบมองผู้หญิงที่เขาคิดว่าสวยได้ตามใจชอบ ในขณะที่เบนปล่อยตัวเองอยู่ในโลกแห่งความฝัน เขาก็นึกถึงอดีตและเหตุผลที่ทำให้เขาสนใจการวาดภาพ เบนเล่าย้อนกลับไปในวัยเด็ก เมื่อครอบครัวของเขารับนักเรียนต่างชาติคนหนึ่งมาพักที่บ้าน นักเรียนคนนั้นมักจะเดินไปรอบๆบ้าน โดยไม่สวมใส่เสื้อผ้า ภาพนั้นทำให้เบนรู้สึกถึงความงดงามของร่างกายมนุษย์ และอยากจะหยุดเวลาเอาไว้เพื่อจะเฝ้ามองเธอตลอดไป เบนยังคงจินตนาการถึงพลังหยุดเวลาของเขา โดยคิดว่าเขาจะสามารถปลดเปลื้องเสื้อผ้าของลูกค้าในร้าน และวาดภาพพวกเธอได้อย่างสบายใจเขาฝันถึงการเติมเต็มสมุดสเก็ตโดยภาพของผู้หญิงที่กำลังซื้อของ และหลังจากนั้นเขาจะใส่เสื้อผ้าของพวกเธอกลับไปให้เรียบร้อย นอกจากนี้เบนยังจินตนาการถึงการเล่นแผลงๆกับเจนกิน เช่นการเอาเจนกินไปอยู่ใต้ของที่กำลังจะตกลงมา ในตอนกลางวันชอนมาหาเบนและชวนคุยเรื่องซูซี่อีกครั้ง แต่เบนก็เริ่มเบื่อหน่ายที่จะพูดถึงความรู้สึกเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา เพราะมันไม่ได้ช่วยให้เขาหายจากอาการเจ็บปวดเลยเบนและชอนรู้จักกันตั้งแต่เด็ก สมัยก่อน ชอนเคยพาเบนไปดูนิตยสารผู้ใหญ่ที่เขาเจอใต้เตียงของพ่อแม่ ซึ่งทำให้เบนได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับความงามของร่างกายมนุษย์ ในวัยเด็ก ทั้งเบนและชอนต่างรู้สึกเขินอาย เมื่อได้เห็นนิตยสารผู้ใหญ่เป็นครั้งแรก และพวกเขาก็ถูกแม่ของชอนจับได้ขณะที่กำลังดูมัน ชอนนั้นโตขึ้นมา และเป็นคนที่นิยมความสัมพันธ์แบบชั่วคราว เขาเรียกการ one night stand ว่าการมีนาตาลีซึ่งตั้งชื่อตามเพื่อนบ้านสาวในวัยเด็กที่รับเงินจากผู้ชายเพื่อแลกกับการโชว์ของลับของเธอให้ดู ที่ร้านเบนต้องเจอกับการกลั่นแกล้งจากแบรี่และแมทอยู่บ่อยๆ พนักงานใหม่ที่ชื่อไบรอันอ้างว่าเขารู้วิชาการต่อสู้และมักจะใช้มันในการทำความสะอาด พอถูกล้อไบรอันก็ตบแมทไปเบาๆเป็นการตอบโต้ เบนเริ่มแอบมีความรู้สึกดีๆให้กับชาลอนเขาแบ่งอาหารให้เธอพร้อมคิดในใจว่าถ้าเขาหยุดเวลาได้เขาก็อยากจะเก็บช่วงเวลาเหล่านี้เอาไว้ตลอดไป คืนหนึ่งเบนรู้สึกช็อกเมื่อได้ยินว่าแมทชวนชารอนไปออกเดทและเธอก็ตอบตกลงแมทพูดจาทะลึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้ทำให้เบนเลือกที่จะเดินหนีออกไปหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ปนเปมันทั้งเจ็บปวดและรู้สึกสับสนเบนเริ่มหวนนึกถึงความรู้สึกของตัวเองในอดีตและผู้หญิงที่เคยเป็นรักแรกของเขาความรักครั้งแรกของเบนคือนักวิ่งโอลิมปิกที่เขาชื่นชอบเพราะเธอลงแข่งด้วยการวิ่งเท้าเปล่าความรักครั้งที่สองเกิดขึ้นกับคุณครูของเขาเพราะเธอชอบใส่เสื้อสเวตเตอร์รัดรูปและกระโปรงแต่ความรักที่เขาจดจำได้มากที่สุดเกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมชั้นที่ชื่อว่าทาเนียวันหนึ่งทาเนียแขนหักและใส่เฝือกมาที่โรงเรียนเบนนั้นสนุกกับการเฝ้าดูว่าเธอจะรับมือกับความลำบากนั้นยังไงแม้กระทั่งเวลาที่เธอเกาบริเวณใต้เฝือกเมื่อทาเนียขอให้เบนเซ็นชื่อลงไปบนเฝือกของเธอเขากลับเขียนแค่ตัว X ลงไป หลังจากที่เฝือกถูกถอดออกแขนของทาเนียก็มีขนขึ้นทำให้ผู้ชายคนอื่นล้อเธอเบนปลอบใจทาเนียและบอกว่าเธอยังคงงดงามและนั่นก็ทำให้ทาเนียตกลงเป็นแฟนกับเขาเมื่อทาเนียขอจูบครั้งแรกเบนรู้สึกตื่นเต้นมากและนัดเธอมาเจอกันในวันเสาร์ที่โรงเรียนเพราะคิดว่าการไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยจะช่วยทำให้ช่วงเวลานั้นโรแมนติกมากขึ้นแต่ทาเนียก็ไม่ได้มาและไม่เคยกลับมาที่โรงเรียนอีกเลยเพราะครอบครัวของเธอได้ย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศกลับมาที่ปัจจุบันเบนกำลังเล่นหมากรุกอยู่กับชอนชอนสังเกตได้ว่าเบนดูมีความกังวลใจเบนจึงได้เล่าเรื่องของชารอนให้เขาฟังชอนให้กำลังใจเบนโดยบอกว่าเดทเดียวไม่ได้มีความหมายอะไรเลยแต่เบนก็รู้ดีว่าชอนมักจะใจร้อนกับเดทแรกของเขาเสมอวันต่อมาเมื่อเริ่มงานกะกลางคืนแมทเล่าเรื่องที่เขาเดทกับชารอนให้ทุกคนฟังอย่างละเอียดรวมถึงบรรยายรูปร่างของเธออย่างไม่เหมาะสมการพูดคุยนั้นหยุดชะงักลงเมื่อเจนกินเข้ามาและแจ้งว่าจะมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลกับพนักงานของสาขาอื่นในช่วงสุดสัปดาห์หน้าพอถึงวันแข่งขันชารอนก็มาร่วมให้กำลังใจทีมของเบนแต่เขาก็ต้องทนดูแมทที่พยายามเข้าไปจีบเธอทีมคู่แข่งดูมีความพร้อมทั้งชุดกีฬาและการทำงานเป็นทีมในขณะที่ทีมของเบนแทบจะไม่มีความหวังพอเริ่มการแข่งขันทีมคู่แข่งก็ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนทีมของเบนชนกันเองจนล้มไปหลายครั้งส่วนเจนกินก็คุยโทรศัพท์เรื่องงานที่กลางสนามบางครั้งคู่แข่งก็เล่นสกปรกแต่กรรมการก็ไม่ได้สนใจจนทีมของเบนต้องเข้าไปหยุดเจนกินเมื่อเขาพยายามจะเข้าไปทำร้ายกรรมการไบรอันที่ทำหน้าที่ผู้รักษาประตูก็เล่นได้แย่มากเขาทำบอลเด้งเข้าโกลตัวเองไปหลายครั้งเมื่อเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีทีมของเบนก็กำลังตามหลังโดยสกอร์ ยี่สิบหกต่อศูนย์ เจนกินจึงสั่งให้พวกเขาพยายามทำประตูให้ได้อย่างน้อยหนึ่งลูกก่อนที่จะหมดเวลาเบนนั้นส่งบอลไปให้กับเจนกินเขาพยายามจะทำประตูแต่บอลก็พุ่งไปชนคานและเด้งกลับมาแมทนั้นวิ่งเข้าไปซ้ำแต่เขาก็ดันเตะบอลเข้าไปที่หน้าของเจนกินเบนนั้นจินตนาการว่าถ้าเขาหยุดเวลาได้เขาคงจะหนีออกไปจากสนามเพื่อหลีกเลี่ยงความอับอายต่อมาเจนกินเลือดกำเดาไหลอย่างหนักแมทจึงอาสาขับรถพาหัวหน้าไปส่งที่โรงพยาบาลเขาขอให้เบนเป็นคนพาชารอนไปส่งที่บ้านอย่างไรก็ตามทั้งคู่นั้นเลือกจะไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟเบนถามชารอนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแมทชารอนอธิบายว่าเธอกับแมทแค่ไปดูหนังด้วยกันในฐานะเพื่อนและเธอก็รู้สึกตกใจกับเรื่องโกหกที่แมทพูดออกไปชารอนเล่าว่าเธอกำลังโสดเพราะแฟนคนสุดท้ายของเธอย้ายไปอยู่ที่อเมริกาเบนจึงได้เล่าเรื่องของเขากับซูซี่ให้ชารอนฟังทั้งคู่คุยกันเกี่ยวกับชีวิตและการเลือกเส้นทางในอนาคตรวมถึงความฝันของพวกเขาชารอนคิดว่าจิตรกรน่าจะเป็นคนที่โรแมนติกเพราะพวกเขาสามารถมองเห็นความงามในทุกสิ่งตอนที่เบนพาชารอนกลับบ้านพวกเขารู้สึกประหม่าและพยายามจะจูบกันแต่จูบนั้นก็จบลงด้วยการหอมแก้มคืนต่อมาเจนกินมาทำงานพร้อมกับปลอกคอและผ้าพันแผลที่ใบหน้าก่อนจะประกาศว่าเขาจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้กับตัวเองชารอนได้ชวนเบนให้เป็นคู่เดทของเธอในงานและเบนก็ตอบตกลงด้วยความดีใจ ในที่ลับตาคน เจนกินบอกกับพนักงานผู้ชายว่าเขาอยากได้แดนเซอร์สุดเซ็กซี่มาที่งานปาร์ตี้และขอให้เบนเป็นคนจัดการเรื่องนี้วันถัดมาเบนไปปรึกษาเรื่องนี้กับชอนซึ่งถ้าชอนยอมช่วยเขาชอนก็จะได้มาที่งานปาร์ตี้นี้ด้วยทั้งคู่ไปที่บาร์และนั่งดื่มเบียร์ด้วยกันพร้อมกับดูแดนเซอร์ที่ไม่ค่อยมีความสามารถนักในขณะที่ชอนกำลังต่อรองกับเธอเบนก็เผลอจินตนาการว่าชารอนกลายเป็นแดนเซอร์สุดสวยแม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแล้วแต่เบนยังคงนอนไม่หลับอยู่เหมือนเดิมเขาไม่ได้คิดถึงซูซี่อีกต่อไปแต่เบนมักจะหมกมุ่นอยู่กับพลังหยุดเวลาสายตาของเขาไม่ได้จ้องมองที่คนอื่นอีกแล้วตอนนี้เบนเลือกที่จะมองแต่ชารอนพร้อมกับจินตนาการถึงการใช้เวลาอันไร้ขีดจำกัดเพื่อวาดภาพของเธอขึ้นมาหลายร้อยภาพคืนก่อนวันปาร์ตี้ชารอนยืนยันกับเบนว่าพวกเขาจะไปงานด้วยกันเธอจูบเบนก่อนที่จะเดินออกจากร้านไปทำให้หัวใจของเบนรู้สึกอบอุ่นจูบนี้ได้ช่วยเยียวยาความเจ็บปวดจากการเลิกรากับซูซี่และในที่สุดเบนก็สามารถนอนหลับได้อีกครั้งวันถัดมาเบนได้รับโทรศัพท์จากแกลเลอรี่ที่แจ้งว่าต้องการนำผลงานของเขาไปจัดแสดงเบนตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแผนแกล้งของแบรี่กับแมทหรือไม่อย่างไรก็ตามเจ้าของแกลเลอรี่มองเห็นความสามารถในงานของเขาและนัดหมายให้เบนมาพบกันอย่างจริงจังพอถึงงานปาร์ตี้ทุกคนต่างแต่งตัวและใช้เวลาที่หน้ากระจกกันนานเกินเหตุเบนไปหาชารอนตามที่สัญญาเอาไว้และชอนก็ปรากฏตัวมาพร้อมกับแฟนใหม่ของเขาเบนตกใจเมื่อพบว่าซูซี่ก็มาที่งานนี้ด้วยเช่นกันเพราะเธอเป็นแฟนของน้องชายเจนกินพวกเขาทักทายกันอย่างสุภาพและเบนก็สามารถเพิกเฉยต่อซูซี่ได้โดยไม่รู้สึกอะไรพอแดนเซอร์มาถึงเธอก็สร้างความบันเทิงให้กับเจนกินได้ไม่น้อยแต่บอดี้การ์ดของแดนเซอร์ก็ปกป้องไม่ให้เขาแตะต้องตัวเธอชอนถ่ายวิดีโอทั้งหมดเอาไว้และทันทีที่แดนเซอร์หันมาชอนก็จำได้ว่าเธอก็คือนาตาลีเพื่อนบ้านสาวที่เขาเคยพูดถึงชอนจึงชวนให้เธออยู่ดื่มต่อด้วยกันในขณะเดียวกันเจนกินพยายามจีบชารอนอย่างหนักเขาชวนเธอไปที่ห้องส่วนตัวและเริ่มแสดงอาการมือไวชารอนปฏิเสธเขาอย่างชัดเจนแต่เจนกินก็ไม่สนใจเขาพยายามป้อนป๊อปคอร์นเข้าไปในปากของเธอแต่ชารอนก็พ่นมันใส่หน้าเขาและเดินออกจากห้องไปเบนที่อยู่ชั้นบนเผลอชนเข้ากับซูซี่โดยบังเอิญซูซี่ขอโทษเขาและสารภาพว่าเธอยังคงคิดถึงเบนอยู่ก่อนที่จะเข้าไปจูบเบนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ชารอนเดินผ่านมาและเห็นเข้าพอดีชารอนรีบหันหลังกลับไปโดยไม่ได้ดูว่าเบนนั้นผลักซูซี่ออกไปเบนพยายามเรียกให้ชารอนกลับมาเขาอยากจะหยุดเวลาหรือย้อนเวลากลับไปแต่ไม่มีอะไรที่เขาจะทำได้ชารอนออกไปจากงานปาร์ตี้โดยที่เบนได้แต่มองเธอด้วยความเสียใจในขณะที่แบรี่กำลังไหลลงจากบันไดโดยกล่องกระดาษอย่างสนุกสนานหลังจากนั้นเบนได้ตามไปหาชารอนที่อพาร์ตเมนต์ของเธอแต่พอชารอนได้ยินเสียงเขาเธอก็ปฏิเสธที่จะเปิดประตูเบนนั้นรอจนมีคนเดินออกมาจากอาคารก่อนจะแอบวิ่งขึ้นไปที่ห้องของชารอนทันทีที่เธอเห็นเขาเธอก็เริ่มตะโกนใส่เขาด้วยความโกรธเหมือนกับที่ซูซี่เคยทำเบนยืนฟังอยู่เงียบๆโดยไม่ได้ตอบโต้อะไรก่อนที่เขาจะจากไป พร้อมกับหัวใจที่แตกสลายอีกครั้ง คืนถัดมาแบรี่มาทำงานพร้อมกับปลอกคอ เพราะได้รับบาดเจ็บจากการเล่นพิเรน ส่วนชารอนไม่ได้มาทำงาน เบนกลับมาที่บ้าน และพบว่าตัวเองกลับมามีอาการนอนไม่หลับเหมือนเดิม ในวันพุธเบนได้ไปที่แกลเลอรี่ และพบว่าการนัดหมายเป็นแค่การแกล้งของแบรี่กับแมท อย่างไรก็ตาม เจ้าของแกลเลอรี่สนใจงานของเบนหลังจากได้ชมผลงานของเขา เจ้าของจึงได้นัดหมายให้เบนจัดงานแสดงของเขาอย่างเป็นทางการ เวลาผ่านไปไม่นาน ชารอนก็ได้รับคำเชิญ ให้ไปร่วมงานนิทรรศการของเบน เบนรู้สึกตื่นเต้นที่เห็นคนจำนวนมาก ชื่นชมผลงานของเขา นอกจากนี้เบนยังได้รับนามบัตรจากเจ้าของแกลเลอรี่ในนิวยอร์กอีกด้วย แต่สิ่งที่เบนสนใจมากที่สุดก็คือการมาถึงของชารอน เธอตกใจที่เห็นว่าภาพวาดส่วนใหญ่ในงาน คือฝีแปรงที่จับความงามของเธอเอาไว้อย่างน่าทึ่ง ชารอนแสดงความยินดีกับความสำเร็จของเบน และบอกว่าเธอเพิ่งจะได้งานใหม่ที่บริษัทท่องเที่ยว เบนขอโทษชารอนสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในงานปาร์ตี้ ชารอนนั้นยิ้มออกมา และตอบว่าภาพวาดเหล่านั้นได้พูดแทนทุกอย่างแล้ว ในตอนนั้นเองเบนก็ตัดสินใจเข้าไปจูบชารอน ในใจของเขากำลังจินตนาการถึงพลังหยุดเวลา แต่ครั้งนี้เบนเลือกที่จะทำให้ชารอนเคลื่อนไหวไปพร้อมกับเขา ทั้งคู่เดินออกไปข้างนอกท่ามกลางหิมะที่กำลังจะหยุดตก ฉากโรแมนติกนี้จบลงด้วยการจูบที่สวยงาม ภายใต้ทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่อาจจะลืมเลือน จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ